เจ้าขวัญเพชรเป็นลูกของ
รุ่งเพชร
รุ่งเพชร
กับแม่แดงนะครับ
รุ่งเพชรก็ควายดังนะตอนนี้
ครับ
นะครับต้องบอกว่าถ้าควายยักษ์ก็ต้องรุ่งเพชรนะครับตอนนี้กับแม่แดง
ครับ
จากวุฒิพัฒน์ บ้านสวยด้วยรัก ฟาร์ม ของเสี่ยทองอยู่ไหนฮะเสี่ยทองมาไหมครับ นั่งสมาธิอยู่ใช่ไหม นั่งสมาธิอยู่เข้าใจ นะครับ
ก็รุ่นถัดไปควายจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ
เราจะขึ้นนะพี่น้องจะไปไหนนะครับอยู่ให้กำลังใจกันก่อน
พอเสร็จรุ่นนี้อยากให้น้องเข้าไปเก็บ ควายในสนามด้วยนะครับผม
พอเสร็จเรื่องนี้ สัตวศาสตร์กาฬสินธุ์เก็บขี้ควายทุกกอง นี่คือขี้ทองคำนะครับ ล่าสุด มีคนส่งทุเรียนจากปราจีนบุรี เขาปลูกอยู่200ต้น ปีนี้บอกว่าปีแรกปลูกมา4 ปีได้ทุเรียนไม่ขาย ส่งไปให้พี่น้องคนเลี้ยงควายทั่วประเทศคนละลูก พี่กิน จากวันชัยฟาร์มปราจีนบุรีเสีย เอาละทีพอนึกถึงมันลืมเนี่ยเสียแล้วนะ เสียหนิงปราจีนบุรี ปรากฏว่าอร่อยมากครับพี่น้อง ผมก็เลยถามว่าใช้ปุ๋ยสูตรไหน เขาบอกว่าผมใช้ขี้ควาย 100% ไม่ใช้สารเคมี เอาดินทางนู้นเป็นลูกรังแล้วก็เอาขี้ควายหมักแล้วก็ให้มันเย็นแล้วก็เติมตลอดครับปรากฏอร่อยมากรสชาติอร่อยเท่าเทียมกับ ทุเรียนภูเขาไฟที่ศรีสะเกษ นะครับพี่น้อง อันนี้คือข้อดีของขี้ควาย ประมาณ5 ปีเกษียณ ผมตั้งใจทำอยู่2 อย่าง หนึ่งผมอยากพัฒนาควายยักษ์ เอาไว้เลี้ยงหลังเกษียณ ไม่อยากตายเร็ว สองผมกำลังเริ่มปลูกทุเรียนเพื่อนก็ที่เมืองจันทร์โทรมาถามนะครับถามว่าขายควายได้ตัวเท่าไหร่ผมบอกโอ้แสนสองแสนสามแสนนี่แหละ มันบอกว่าเหนื่อยไหมเลี้ยงควายบอกโอ้มีความสุข แต่มันบอกคำหนึ่งทำให้ผมหยุดคิด ปีนี้ทุเรียนที่บ้านกูมี200ต้น ลงจีนมาเหมาต้นละ200,000
ครับ
เราก็บอกว่าเอ๊ะ ทุเรียนเป็นพืชที่ปลูกยาก แต่เอาเข้าจริงๆไม่ยากแต่ต้องดูแลทุกวัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นทางเลือก หลังจากวิถีควายพี่น้องลองปลูกทุเรียนดูสักต้นสองต้น
ใกล้ๆเคียงกันนะมันเลย ดูค่อนข้างยากนิดนึงนะคือทั้ง3ตัวเนี่ย อาจจะว่าเด่นซะเลยทั้งหมดมันก็ไม่เด่นนะจะว่าแย่ซะเลยมันก็ไม่มีแย่นะมันก็เป็นพ่อพันธุ์อาจจะใช้งานได้อยู่มั้งเนี่ย น่าจะใช่ใช่ไหมเพราะว่า กล้ามเนื้อมันยังไม่เต็มนะกล้ามเนื้อดูแล้วยังไม่ค่อยเต็มมากนักนะครับ กรรมการก็ดูหลายๆอย่างนะครับ ดู ขาหน้าดูช่วงอกนะดูช่วงอก เรามาดูเบอร์3กับเบอร์1ก่อนนะครับเบอร์3กับเบอร์1เนี่ย ถ้าดูส่วนหน้าเนี่ย
ขุนเขากับเจ้าขวัญเพชร
ก็พอๆกันนะครับขาใหญ่นะลักษณะขาใหญ่หน้าใหญ่ หน้ากว้างนะครับลักษณะพอๆกันนะครับ มาดูความยาวก็พอๆกันเหมือนกัน ดูด้านท้ายนะครับ ดูด้านท้ายนี่ก็ยังไม่เต็มทั้งคู่นะยังไม่เต็มทั้งคู่นะครับก็
เอาออกนิดนึงฮะเบอร์2ครับ
มาดูความกว้างของสะโพกเนี่ย
ฝั่งนี้ขุนเขาครับขวัญเพชรฝั่งเนื้อครับ
ความกว้างของสะโพกเนี่ยก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับก็พอๆกันนะครับ แต่มาดู ความลึกของลำตัวนี่ก็ ดูแล้ว เบอร์หนึ่งอาจจะได้เปรียบนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ไม่มากนะครับ แต่มาดูอวัยวะเพศแล้วเนี่ยการตั้งอวัยวะเพศของเบอร์
เบอร์ 3
เบอร์ 3ครับ
3นะ
ขวัญเพชร
อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าและเหมาะสมกว่านะครับเลย การยืนนะครับการยืนขาหลังก็ เบอ
เบอร์3ครับ
ร์3จะ แลดูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ เบอร์3ได้อันดับ2ครับ
เจ้าขวัญเพชรนะฮะ
เบอร์ 1 ได้อันดับ 3 แล้วเหลืออีกตัวนึง
แล้วขุนเขานะฮะได้อันดับ 3 และชนะเลิศ
เราบอกผิดนะ เหลืออีกตัวนึงก็เบอร์2นะครับเบอร์2นี่เข้ามาเต็มกว่าตัวอื่นนะครับแล้วการยืนการอะไรก็ ดีกว่านะครับ ไข่ก็ แลดูสมบูรณ์ดีนะครับ เป็นไข่ที่ คือไข่ยังอันทะนะครับ
พระครับ
อันทะหรือไข่หำใช่ไหม
ไอ้หำครับแม่ครับ
ไข่หำมัน แลดูดีนะครับ ควายนี่หาดูแบบนี้ มันก็ บางทีหาไม่ค่อยเจอนะ บางทีมันบิดนิดนึงเราก็เอาอนุโลมให้นะ ดูโคนหางดูกล้ามเนื้อ ดูความ smooth ก็ดีกว่า2ตัวนู้นเลยให้ เบอร์2ได้ที่1ครับ
ขอบคุณครับทั้ง3ตัวนี้ต้องนำเรียนพี่น้องนะ เซิงทุกวันครับมันถึงไม่ค่อยสมบูรณ์ไอ้ที่เซิงคือควายนะไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าของนะฮะ โอเคครับรับรางวัลตรงบ้านก่อนนะฮะขอบคุณมากขอเสียงปรบมือทุกรางวัลครับชนะเลิศเจ้าป่าเข้มนะฮะจากยางตลาดวันชัยฟาร์มรองชนะอันดับหนึ่งไอ้ขวัญเพชรนะครับจากบ้านสวยด้วยรักฟาร์ม ยางตลาดเหมือนกันและขุนเขานะฮะ ลูกเก้าเจริญนะครับจากวิทยาฟาร์มสารขัน